สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ยั่วๆแซ่บๆนัวๆกับทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะมากินอ่า อ่าน้ำพริกอันปลาร้าพริกสดใส่บักเขือเทศเนาะค่ะ ทุกคนเฮ็ดเองทำเองนะคะ นี่เห็นบ่ แซ่บๆเลยค่ะ ก็มีผักหนึ่งมื้อนี้หนึ่งผักด้วยค่ะกะหล่ำแครอทแล้วก็บวบนะคะ บวบฝรั่งนี่แหละบ่แม่นบวบคนไทยเฮาซื้อตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะค่ะ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็ เห็ดหอมเหลือจักนิดหนึ่งอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามานึ่งใส่กันทุกคน แล้วก็นี่ของโปรดค่ะข้าวเหนียวกล่องเบ้อเริ่มเลยทุกคนนึ่งฮ้อนๆสดๆฮ้อนๆออกมาเห็น เห็นบ่มีควันมีอายอยู่นี่ อืมอ่านึ่งเห็ดนี่เด้อค่ะ เวลาเราจะนึ่งเห็ดเราซาวซาวเราซาวเกลือแหน่จักหน่อย เพราะว่าเห็ดเนี่ย คันเราบ่ใส่หยังเลยนี่มันรสชาติมันน้ำมันออกมันสิจืดแม่นบ่ ซาวซาวเกลือเข้าไปนำแล้วก็เป็นนึ่งอื้อแซ่บ ชิมเห็ดก่อนนะคะทุกคน ยั่วน้ำลายทุกคนอีกแล้วมื้อนี้ ข้าวเหนียว ปั้นใหญ่ๆ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาค่ะทุกคนมา เอาแจ่วก่อนนะคะเนาะ แจ่วพริกสด ใส่มะเขือเทศ ใส่ปลาน้ำปลาร้าเรา อืม แซ่บสุดๆ ข้าวเหนียวไหมคะ ล้างมือสะอาดแล้วเด้อค่ะทุกคนเด้อ อืม เห็ด เห็ดหอม เห็ดหอมสดๆหอมมันนึ่งก็แซ่บ กินหยังแซ่บเบิดช่วงนี้ คนอีสานบ้านเรา ไปอยู่ไสกินง่ายอยู่ง่าย ก็ ทุกคนล่ะค่ะบ่แม่นว่าแต่อีสานเนาะ คนไทยทุกคนทุกภาค ถ้าไปอยู่ไสเราก็กินง่ายอยู่ง่าย กินเพื่ออยู่ ขอให้รอดไปมื้อมื้อหนึ่งมีหยังกินก็กิน อืม ปั้นข้าวสองมือสองข้าง ฮ้อนๆแซ่บๆ ปัจจัยสำคัญก็คือข้าวเหนียวเนาะทุกคนเนาะ คนอีสานก็ส่วนมากก็เป็นข้าวเหนียวเป็นอาหารเป็นหลักๆเลย อืม อืม ส่ำนี้เราก็อยู่ได้เนาะทุกคนเนาะ กินอาหารแบบ ที่เรากินแล้วเราว่าแซ่บ อืม พวกผักต่างๆก็มีวิตามิน แต่ว่าเผ็ดเค็มอิหยังก็ให้ทุกคนระวังเอา เจ้าของกินได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เลิกงานมาเมื่อยๆมานึ่งผักนึ่งข้าวตำแจ่ว ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ว่างๆ กินไป อืม แจ่วมะเขือเทศนี่แซ่บอีหลีทุกคน มันสิออกรสเปรี้ยวแม่นบ่ล่ะ บ่ได้ใส่หยังเลยหลายเดะนี่ ผงชูรสก็บ่ได้ใส่ ส่วนมากเฮ็ดอาหารจะบ่ค่อยได้ใส่ผงชูรสเพราะว่าทุกคนรู้บ่ คิดว่าในน้ำปลาร้านี่ สำเร็จรูปมาแล้ว มันก็ต้องมี บ่รู้ว่าเขาเจ้าใส่ผงชูรสหรือบ่แต่ว่า มีความรู้สึกว่าเขาเจ้าปรุงนัวมาแล้ว เราก็เลยบ่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสอีกแหม ก็เลยบ่ ตำแจ่วแซ่บ แครอทนึ่งหวานหวาน เฮ็ดคุยนำ ข้าวคำใหญ่ๆ โอ้ย คึดฮอดอีพ่ออีแม่เด้อเนาะ ตำแจ่วให้ลูกกิน ปั้นข้าวให้ลูกผู้ละคำ กินบาดนี้ โอ้ย พ่อกับแม่ให้ลูกอิ่มก่อน เจ้าของค่อยมากินนำก้น กะหล่ำนึ่งก็หวานหวาน กินสดๆก็กรอบ นึ่งก็หวาน เอฟ ซี คนใดจะหมั่นไส้อีกเนาะมื้อนี้ กินยั่วอีกแล้ว แต่อีกแต่กี้ได้คอมเมนต์ว่าแต่คนอื่นมากินยั่วเฮ็ดบาปเฮ็ดเวร บัดทีนี้เจ้าของเฮ็ดบ้าง อย่าว่ากันเด้อจ้า แชร์กันไป แบ่งปันน้ำลายไหล กลิ่นอายความหอม คันผ่านจอโทรศัพท์ได้ก็คือสิดีเนาะ อื้อหือ แครอทนี่ก็หวาน เฮากินดิบนี่กรอบๆแม่นบ่ แต่ว่าคันเฮานึ่งนี่หวาน แซ่บไปอีกรสชาติหนึ่ง กินอีกจักคำก่อน โอเคเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ยั่วๆให้ทุกคนน้ำลายไหลตาม เอ่อ แจ่วปลาร้าพริกสดกับมาใส่บะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นึ่งผักต่างๆ ผักทุกอย่างก็มีวิตามินค่ะ ยั่วน้ำลายให้ทุกคนน้ำลายไหลให้ทุกคนมีความอยากให้ทุกคนหิวข้าวไปนำ ทุกอย่างมีวิตามินเบิดล่ะค่ะทุกคนนี่ ผักเผือกอีหยังต่างๆเนาะ เฮาก็กินไปตามที่เฮากินได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เมนูอีหยังกับปอยเซอร์ไพรส์แต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ